หลอดไฟนะคะจะ
แต่ถ้าเป็นโคจรจะกระจาย
คล้ายๆกัน
ครับ
แบบนี้จะได้โรงเรียนก็จะได้เตรียมว่าจะต้องติดพัดลมกี่ตัวจะซื้อมาไว้ให้ค่ะแล้วต้องใช้อะไรอีก
ครับ
สายไฟ
สายไฟ สายไฟ
สายไฟ
งั้นเดี๋ยว
เขียนรายการ
จะ
กี่ห้องครับทั้งหมดที่จะต้องติดพัดลมใหม่
ให้ ให้ทางสารพลช่วยเขียนรายการให้เราเราจะจัดซื้ออุปกรณ์
จะติดทั้งหมดกี่ห้อง
ต้องเดินชม
น่าจะ
พาเดินชมใช่ไหมคะ มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ
ก็ทำช่องไว้ข้างหน้านี่แต่สราวุธ
อ๋อมีช่อง
ช่องขึ้นนี่
ขึ้น
ข้างๆครับช่อง service อันนี้มันชำรุดเลยซ่อม
เดี๋ยวกัน อ๋อก็เลยซ่อม
service มันอยู่สองด้านครับ
แล้วข้างครับ ครับ
ก็จะมาทาสีให้
ครับ
ทั้งหมดจะลงทีเดียวเลยเอาเงินทุนนะคะของพี่ลูกศิษย์มาลง
อ๋อ
ช่วยกันทา2 เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้เสร็จก็เลยอยากดูแลเรื่องระบบไฟให้คุณครูให้เสร็จไปด้วยกันเลย
ครับ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งหลอดไฟแสงสว่างอะไรด้วยไหมครับหรือยังไง
เปลี่ยนไหมคะถ้าพอใช้ได้ก็อยากใช้อยากประหยัดงบประมาณ
ชุดเดิมใช่ไหม
เอาพัดลมก่อน
เอาพัดลมก่อนใช่ไหมครับ
เอาพัดลมก่อน
พี่เวียจะขำหอ
เอาพัดลมก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีงบใหม่มาค่อยนั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เอา
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยที่คิดเห็นก็คือเราจะต้องถอดแล้วก็ทา
อื
มันจะเร็วครับแล้วก็ง่ายพอเสร็จพอฝ้าเสร็จปุ๊บสีเราก็ติดแล้วมันจะสวยไปเลยครับไม่ต้องมากังวล
ม แล้วก็ติดเข้าไป อ๋อแบบนั้นก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้า ต้อง เราต้องโคกันประสานกับทางฝ่ายที่เขาทาสีด้วย
มาพร้อมกัน
เออ
ดีไหมคะ
จะเข้าตอนไหนผมต้องมาก่อนครับ
ต้องมาก่อน
ต้องมาก่อนครับไฟต้องมาก่อนเพื่อถอดก่อนครับ
อ๋อได้ค่ะ
ผม
ถอดให้เขาทา
ทาเสร็จแล้วก็จะมาติดให้
มาก่อนบ่ายผมมาก่อนเช้าเข้ามาทาบ่ายก็ทันครับเพราะว่าแผนกรื้อต้องบอกครับอย่างรวดเร็ว
เออ
อ๋อลื้อเก่งลื้อเก่ง
<laughs> ถ้ารื้อ ถ้ารื้อทั้งหมดครับเร็วครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะงั้นเราประสาน
พอสีเสร็จปุ๊บเราค่อยมาติดอุปกรณ์จะง่ายกว่า
ฝากอาจารย์ช่วยประมาณการให้เรา ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง
ครับ
ซูนี่จะสองขึ้น
สองขึ้นครับถ้า
นี่คือ
มีแหล่งไหมคะอาจารย์ที่ถูก
360
เดี๋ยวเช็คราคาดู
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์เขาเช็คราคาดู
ราคาให้ประมาณการ
ครับประมาณการเดี๋ยวให้อาจารย์เขาเช็คราคาแล้วประมาณการส่งมาให้เดี๋ยวส่งไลน์มาให้ครูเบส
ค่ะ